อ๋อยังไม่มีอะไรเนี่ย อาจารย์ยังไม่ได้ลงอะไร เอาไว้ที่โรงเรียนนะสานะ เอาไว้สาธิตเด็กๆที่โรงเรียนนะ อ่าบอมเบย์เข้ามาดูด้วยครับ อ่า อ่าฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับผมนะสมาชิก เอฟ ซี อาจารย์สมศักดิ์ทั้งหลายครับนะ แชร์กดไลค์กันด้วยครับ สาธิตการแกะลายโดยอาจารย์ดลครับตอนนี้ เรามาทำกิจกรรมหลังกิจกรรมแล้วนะครับเราตัดผมให้กับ เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็เลยนะฮะ สอนนะเรื่องของเล็กน้อยนะครับนะเป็นโชว์เวิร์กช็อปเล็กๆน้อยๆนะฮะนะฮะเพื่อ นะให้กับน้องๆเรานะครับนะ นะในเรื่องของการแกะลายครับดูเอาไว้หากินกันได้ครับลายเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็ มีราคาได้เหมือนกันนะครับผมนะสามารถต่อยอดได้นะฮะจากการตัดผมนะครับ เป็นไงฮะ สวยไหมครับ นะอย่างนี้เขาเรียกว่า heart นะฮะหรือว่า my heart หรือ รูปหัวใจของ ของแพทนะครับนะเป็นรูปหัวใจของแพทเองนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ ชื่อด้วยนะอักษรนะฮะก็คือชื่อนานะครับเห็นไหมฮะนะฮะในคนแกะครับนี่นะครับผม นี่เป็นไงฮะแชมป์แกะลายนะสองปีซ้อนนะอาจารย์ดลเรานี่เองครับผมนะฮะไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ